วันนี้เอาทองมาหลอมนะครับ ทองเศษทอง ครับที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ทั้งหมด7เม็ดนะ ทั้งหมด12 กรัมนะครับ12 กรัมเม็ดนี้นะ นี่จะให้อาจารย์เนตรมาหลอมนะครับ นี่เตรียมตัวหลอมแล้วแป๊บหนึ่งนะ อาจารย์เนตรจะหลอมนะครับ12 กรัมนะหลอมมาจะได้เท่าไหร่ค่อยว่ากันนี่นะเตรียมตัวหลอมแล้วอ่ะเอาใส่เลยไหม เฮ้ยมันเป็นผงวะใส่ได้เลยนะโอเคปั๊บนี่นะเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะเริ่มหลอมนะครับ
ใส่เลย
ไปดูกัน หลอมรวมกันก็เป็น เนี่ยครับพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็ว่าได้ครับเนี่ยพวกเนี้ยมีทองหมดครับเนี่ยทองหมด เนี่ยพวกเนี้ยมีทองหมด อาจจะเริ่มหลอมนะครับหลอมรวมเพราะว่าผมซื้อเรื่อยๆนะซื้อเม็ด2เม็ด เพราะถ้าเป็นมีของเยอะแบบเนี่ยสายแพรเนี่ยถ้ามีของเยอะก็ได้เยอะ ถ้ามีของน้อยก็ได้น้อยเม็ดใหญ่เม็ดเล็กรวมกัน ผมซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ได้ อยู่ทั้งหมด7เม็ด7เม็ดนี่12 กรัมนี่ผมจะมารวมให้เขารวมให้ จะได้เก็บง่ายๆนะ การหลอมนะ
แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
ไปดูอาจารย์นี่จะหลอมได้เท่าไหร่นะครับ ไปดู ถึงนาทีไหม
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช่ไหม
มันเริ่มละลายเริ่มแดงเริ่มละลาย
นี่นะ ใครสนใจการทำทองนะครับติดต่อ Facebook ผมได้นะผมลิงก์เอาไว้ใต้ลิงก์กดเข้าหาอาจารย์เนตรเลยวิธีการทำทอง ใคร จะขายก็ขายได้ครับขายพวกโทรศัพท์เก่า คอมเก่าพวกบอร์ดสื่อสารขายได้หมด รับซื้อหรือจะให้มาทำก็ได้ครับ มีบอร์ดสื่อสารหรือโทรศัพท์เก่าๆเยอะๆเนี่ยเอามาทำทองได้ คุยกันที่ อาจารย์เนตรนะครับ Facebook นักซ่อนเงินเมียหรือทักผมมาได้ครับ เรามาดู ว่า
มันละลายใส่กันแล้วมัน
ไหนๆนะขยายก่อน เดี๋ยวนะนี่นะดูนะ
เห็นไหมมันรวมกันละ
กล้องไม่ซูม
สีมันเห็นไหม
เป็นไร รวมกันแล้วนะครับอันนี้ รวมกันแล้ว จ้ากันเหลือเกิน
ใช่จ้าไม่เกิน
เราจะดูว่าออกมาแล้วจะเพิ่มหรือลด
ถ้าเพิ่มก็ต้องมาจากในเบ้าผมแล้วแหละ แต่ถ้าลดก็ต้องอยู่ในเบ้าผมนี่แหละ
นี่นะครับ นี่นะ มันเป็นทองนะไม่ค่อยซูมโอเค
เห็นไหมเห็นไหมสี
เห็นแล้วนะเป็นก้อนเดียวกันแล้วนะครับ เอาสีสวยๆโอ้โหมันใหญ่เนี่ย
ไม่ได้เลย
เกือบบาทอ่ะ12 กรัม2 กรัมพอดี มาดูนะทองที่มาของทองแท้ไม่กลัวไฟเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้อะไรขั้นตอนอะไรครับเนี่ย
อันนี้บิงแซครับไล่อันนี้
บิงแซ ให้อะไรให้อะไร
ไล่ให้หน้ามันเปิด สีมันจะสวย
อ๋อ โอเคโอเค
เดี๋ยวรอมันเย็นก่อน จับแว่น
มันจะติดกับเนื้อทองไหม
อันไหนพี่
เนี่ยไอ้โรยเมื่อกี้เนี่ย
มันก็เดี๋ยวพอเราไปจุ่มน้ำมันก็เด้งออก
เอาเด้งออกเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ
นานอยู่นะ
รอแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวรอให้มันออกสีส้มๆสวยๆกัน
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นี่ทองนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่อาจารย์เอกกำลัง รอให้มันเย็นแล้วก็ไปจุ่มน้ำ
เดี๋ยวพอมันไม่
อันนี้ทองต้องบอกว่าทอง 99.9 นะ โอ้
เม็ดสวยนะ
อันนี้จุ่มอะไรน้ำ
น้ำเหมือนกัน
อ๋อ
แต่อันนี้มันก็ละอัน
อาจารย์นี่จะวิธีทำจะเอาแนวบ้านๆหน่อยครับ
ทำที่บ้าน
<laughs> ทำกับพื้นเลยเนี่ย
ทำกับพื้น
นี่บอร์ดพวกนี้ใช้ได้หมดนี่ เนี่ยใครมี เย็นร้อนไหมนี่
ไม่ร้อนแล้วพี่เย็นทองเย็นนะ สวย
เดี๋ยวนะ มันขยายนี่ เฮ้ยสวยว่ะ
เม็ดสวยเม็ดใหญ่นะ
เงาแวบเลย สวยสวยครับเนี่ยกูหนักตึ้ง
ลองชั่งดูลองชั่งดูน้ำหนักเกินหรือขาด
เดี๋ยว ช่างดูครับ เฮ้ยโหเป๊ะเลยว่ะเฮ้ยหายไป 0.1 ว่ะ
นิดนึง
เอ๊ะ
ได้อยู่ได้เลยพี่บางทีเครื่องมันนะ
เอ๊ะ
เอาใหม่ลองใหม่ บางทีนิดหน่อยมันก็ธรรมดา
เอาหายไปอีก
หายเรื่อยๆนะ
อะไรวะ
อยู่ที่นี่หรือเปล่า
มีไหม
ไม่มีนะ
0.1 กรัมหายไป 0.01
มันเป็นที่เครื่องมันบวกลบอยู่แล้วพี่นิดนึง
ไม่เป็นไรครับถือว่าเข้าเกณฑ์
โอเค
นี่นะครับ ทองคำแท้ๆ 99.9 93 ล่าสุด 93 นะ นี่นะครับ ใครสนใจทักหาได้ครับเฟซเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ทักหาได้ทองคำนะครับนี่12 กรัม นี่ จากขยะอิเล็กทรอนิกส์ครับ มีทองครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ใครสนใจทักมานะครับ